สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ น้องกล้วยหอมเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะแม่แม่ค่ะ วันนี้พ่อควานกำลังทานข้าวัค่ะ
สวัสดีคร บ ทานข้าวครับผม ข้าวเสาข้าวเสา มาเด้อตำมาเด้อ
ได้อะไรเนาะ
อะไร โอ้ลูกสาวหิว
พ่อจะกินแบบมีความสุขไหมเนาะนี่
ผมดู
โอ้ย
หืม อ๋อมีข้าวเหมือนกันเหรอ ฮะ หิวอ่ะ
หอมจะกินอะไร ค่ะพ่อจะกินแบบมีความสุขไหมเนาะ พ่อ
กินข้าวไหมกินข้าวไหม
หอมกินข้าวกับเป็นเด้อพ่อเด้อ
อ่ะ
ส้มตำไก่ย่างไหมหอม
น้องหิวส้มตำ
ไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม่ดูก่อนข้าวพ่อกับแม่
ไก่ย่าง นี่ครับ
นี่ค่ะ อันนี้ข้าวพ่อ อันนี้ข้าวพี่หอม
หิวแล้วหิวแล้ว
โอ้ย
โอ้ดูน้ำลายไหลทางนู้น
พี่หอม พี่หอมเอ้ยพี่หอม เอาเอาใส่ไก่ย่างไปด้วยส้มตำไก่ย่างไปด้วย
กินไหมกินไหม กินส้มตำได้ปะ
โอ้ย กำลังกินทานข้าวกันอยู่ค่ะแม่แม่ค่ะ เด็กน้อยหิวข้าว
หอม คำบอกขอด้วยขอด้วยขอแจมด้วย
ขอกินด้วยพ่อ หนูกินกับอะไรหนูกินกับเกลือเนาะ เอาไว้เร็ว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 
ครับ
อุ้ยแซ่บแท้แซ่บบ่ค่ะอร่อยไหมลูก
ใจเย็นใจเย็น
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ <laughs> พ่อปั่นเร็วๆ
ข้าวเจ้า
ไม่ใช่ข้าวเหนียวค่ะแม่แม่ค่ะเป็นข้าวเจ้า กว่าจะปั้นได้ค่ะ
ใจเย็นพี่หอม โอ้ยคนหิว ต่างกับหิว
คนคนหิวช้างก็หิว
ส้มตำป่ะ
เอาส้มตำไหมลูกพ่อถาม หอมกินลูกชิ้นก็เป็นนะคะแม่แม่
ลูกสร้างหรือลูกคนนี่ฮะ
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหอมจกเองพ่อ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยดูข้าวหกเรียราดเลยค่ะ
น้องแมนข้าวเหนียวด้วยหอม ข้าวเหนียวส้มตำคืออยู่อันนี้ข้าวเจ้านะครับ
ข้าวเจ้าส้มตำไก่ย่างค่ะวันนี้
หิวหิวข้าวครับผม
อุ้ยอุ้ย
ข้าวข้าวน้องก็จะ คลุกเกลือครับผมคลุกเกลือ
ค่ะคลุกเกลือให้
จะมี
น้องกินค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
หิวอะพ่อหิว
เสริมธาตุเค็มเหรอ
<laughs>
แต่แกเรือเกลือแร่แกเรือ
ได้เกลือแร่ได้เกลือแร่พ่ออิ๋วนี่พูดปีนเนาะพูดกลับค่ะ หมดยางหมดยาง
โอ้ยหมด ไปจานหนึ่งแล้วครับ
ดูค่ะถ้วยอย่างใหญ่เลยค่ะ อิ่มไหม
เอาเหนียวไก่ไหม ฮะหอมอยากกินเหนียวไก่
หมดยางพ่อหมดยาง
<laughs> มาเลย มาแล้วมาแล้วโบเบ
โบบี
ช้างคิวแรกวันนี้เริ่มจากกาญจนานะคะ
ค่ะหอมหอมกินข้าวอิ่มแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ บอกว่าอร่อยจังเลย ข้าวคลุกเกลือค่ะ จะออกหวานๆเค็มๆอะค่ะ
เพิ่มเยจิหนึ่งช้างนะคะ รับแขกด้วยค่ะ เพิ่มเยจิหนึ่งช้างนะคะ รับแขกด้วยค่ะ
ส่วนทางนู้นค่ะทางนู้นแม่รักก็เตรียมไปรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะพ่ออิ๋วพาไปแล้ว อ่ะพ่ออิ๋วมัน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  มาแม่รักไปแล้วค่ะ ส่วนหอมก็อยู่นี่ค่ะนี่กำลัง <laughs> เก็บข้าวที่หล่นอยู่ค่ะกำลังเก็บข้าว กำลังกำลังพากันทานข้าวเช้าค่ะแม่แม่ค่ะเด็กน้อยก็หิวด้วยค่ะต้องป้อนข้าวลูกก่อนค่ะเดี๋ยวพ่อแม่ก็ค่อย ทานกันตามหลังเนาะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องกล้วยหอมกับแม่รักด้วยค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ